ทรงผมไปทำงาน สวยปังสไตล์เบลล่า ทรงนี้ทำออกมาง่ายมาก แต่ฝนบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นสาวออฟฟิศหรือผู้บริหารทำทรงนี้รอดทุกคนแถมยังดูภูมิฐานน่าเชื่อถือมากๆเลยค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะก็คือการแบ่งปอยผมสองข้างแบบนี้นะคะ ทั้งซ้ายและก็ขวาเหมือนในคลิปวิดีโอเลยนะคะ เราจะไม่ได้แบ่งเยอะไปแล้วก็ไม่น้อยไปประมาณ 15%เนาะหลังจากนั้นนะคะ เราจะมัดรวบผมทั้งหมดนะคะ มัดให้ตั้งๆสูงๆ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะแบ่งปอยผมเล็กๆ มาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะหยิบผมนะคะ เข้าไปมัดทั้งหมดนะคะ วิธีนี้จะทำให้เราแบบว่าได้ลุคแสกกลางนิดๆเนาะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะหยิบผมนะคะ มามัดเป็นดังโงะแบบนี้เห็นไหมทุกคน แล้วเราก็จะใช้ยางนะคะ มัดเข้าไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้จุกของเรานะคะ มันดูตั้งๆสูงๆแบบนี้เห็นไหม แล้วก็จะเหลือปลายผมแบบนี้นะคะ แล้วก็นำปลายผมนะคะ มาม้วนเข้าจนสุดปลายผมของเราเลย แล้วก็ใช้ยางมาครอบอีกชั้นหนึ่งได้เลยค่ะ ใครกลัวมันไม่แน่นนะคะ ก็ครอบเข้าไปอีกได้เลย ตรงปลายผมเหลือไว้นิดนึงเหมือนเบลล่านะคะ แล้วก็ใช้กิ๊บติดให้มันชี้ๆได้เลย เพิ่มความเป๊ะปังให้กับผมนะคะ เพราะว่าผมเป๊ะหน้าเป๊ะเนี่ยก็จะทำให้บุคลิกของเรานะคะ ดูน่าเชื่อถือดูภูมิฐานเวลาคุยการคุยงานนะฝนบอกเลยว่าทุกคนมันจะทำให้เราดูน่ามองมากขึ้นเรื่อยๆ และเวลาคนคุยด้วยนะคะ มันก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้ดูเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีจังเลยดูสิ ผมก็เป๊ะหน้าก็เป๊ะเล็กๆ ง่าย ๆ ที่ทำให้คนข้างนอกนะคะ มองเราเนี่ยดูบุคลิกเปลี่ยนไปแน่นอนค่ะ เป็นทรงที่ทำง่าย ๆ เห็นไหมคะว่า finish look เนี่ยออกมาแบบสวยมากๆเลย ผมทรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดเดรส ไม่ว่าจะเป็นกางเกงกระโปรงฝนบอกเลยว่าไปได้หมดเข้าหมดสวย